ที่ผ่านมาเราทำชุดแบบเสียตังค์ไปค่อนข้างที่จะเยอะแหละเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ challenge ชุดวันตรุษจีนโดยที่ไม่ให้เสียตังค์สักบาทดูซิว่าลุคมันจะออกมาเป็นอย่างไร ตรุษจีนปีนี้จอเจก็มาในลุคนาจาเทพเจ้าเด็ก ชุดที่เราออกแบบไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเน้นความง่ายๆ ไม่หวือหวาอะไรเหมือนชุดก่อนๆที่เราทำเพราะว่าอย่างที่บอกไปเราจะพยายามประหยัดงบ ไม่ใช่พยายามหรอก คือเราจะไม่เสียเงินเลยกับชุดนี้ เราก็เลยคิดว่าแบบเนี้ยมันน่าจะเป็นไปได้ที่สุด ขอเปิดตัวสิ่งที่ทำให้เกิดคอนเซปต์ในการทำชุดตรุษจีนในปีนี้ อันนี้จะเป็นเศษผ้าที่เหลือจากการตัดทุกชุดเลย ไม่ว่าจะเป็นเศษเล็กเศษใหญ่จะอยู่ในนี้หมดเลย จริงๆอ่ะฉันเคลียร์ไปบางส่วนแล้วบางส่วนนะคะ อันนี้ก็ยังเยอะอยู่ อันนี้เป็นผ้าลายไทยนะทุกคนจะถามว่าทำไมเอาลายไทยมาอยู่ในชุดจีน เพราะฉันรู้สึกว่ามันควรที่จะมีลายบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะอย่างน้อยมันจะทำให้ชุดเราดูมีอะไรมากขึ้นอ่ะดีกว่าที่มันเป็นสีพื้นทั้งหมด คือกางเกงอันเนี้ยมันจะซ้อนอยู่ด้านในแล้วก็โปรงอันเนี้ยจะอยู่ด้านนอกเพราะตามตำนานเทพเจ้านาจาคือผู้ชายฉันก็เลยจะทำชุดนี้ให้มันเป็นชุดผู้ชายให้ได้มากที่สุดเพราะโดยปกติเวลาฉันทำชุดอะมันก็จะเป็นชุดผู้หญิงโชว์เอวโชว์ ส่วนทรงอะไรอย่างนี้หลังจากที่ฉันตัดกางเกงอันนี้ไปเรื่องความเครียดมันก็ได้เกิดขึ้นคือก่อนที่จะมาทำชุดเนี้ยฉันก็มาดูแล้ว4ชุดที่มันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดมันคือสีอะไรนั่นก็คือสีชมพูเพราะผ้าสีชมพูฉันมีเยอะสุดสีอื่นๆมันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบชิ้นอย่างเงี้ย แค่ตัดอันเนี้ยผ้าหมดเลยแล้วเมื่อกี้ตอนอาบน้ำเสร็จก็นึกขึ้นได้ว่าแม่มีผ้าม่านฉันก็ไปเอาผ้าม่านอันนี้มาเลยนี่ฉันคิดว่ามันมีความจีนนะเห็นไหมเนี่ยมันมีแบบที่ห้อยๆมีอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยจะเอาอันนี้มาใส่ลงในชุดนี้ด้วยเพราะถ้าไม่เอาผ้าม่านอันนี้มาผ้าหมดแล้วหมดแล้วจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านที่เราเอามาตัดแล้วเราก็แซมผ้าสีดำตรงแขนเสื้อแบบนี้ แล้วเราก็ได้ทำในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้ก็คือกระโปรงชั้นที่1แล้วก็เป็นกระโปรงชั้นที่2ส่วนอันนี้มันจะเป็นอาวุธของนาจาทุกคนนาจาจะมีผ้าแพรติดตัวสีแดงมาฉันก็เลยจะเอามาแซมๆเอามาเติมให้มันเหมือนเรื่องเล่าเหมือนตำนานแค่นั้นแหละจอเจตัดเสื้อแค่ครึ่งหนึ่งของผ้าม่านอันนี้มันจะมีลายเหลืออยู่และจอเจคิดว่าเดี๋ยวจะเอาลายมันอะ ให้มันอยู่ข้างๆแบบนี้คือจะโชว์ลายข้างๆแบบนี้เพราะเนี่ยมันสามารถเอามาทำเป็นแถบข้างๆได้เพราะมันมีดอกหนึ่งดอกสอง แล้วก็ดอกสามแต่ดอกนี้ใช้ไม่ได้มันมีแค่ ครึ่งหนึ่งอะมันต้องเป็นดอกเป็นคู่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเอามาสองคู่ ก็คือฝั่งนี้หนึ่งคู่แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งคู่ สภาพบ้านตอนนี้คือไม่ได้จริงๆรกเวอร์เหมือนกองขยะสุดๆ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าพวก material ตกแต่งของจอเจก็จะมีพวกป้องอ้อยคิตตันเลื่อมอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมดเลยเดี๋ยวเราจะเอาในกองนี้แหละมาทำชุด นาจานอกจากจะมีผ้าแพรที่เป็นอาวุธเด็ดแล้วก็จะมีหอกแล้วก็ห่วงอันนี้จะเป็นท่อ PVC นะเดี๋ยวจอเจจะเอามาทำเป็นหอกและอันนี้ก็เป็นฮูลาฮูปพลาสติกปกติเลยเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นห่วง นั่งติดคิตตันจนจะเมากาวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย จอเจมีกำไลอันนี้ไง มีกำไลอันนี้อยู่เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ด้วย เดี๋ยวต้องเอาไปตกแต่งลังนี้จะเป็นลังเก็บเครื่องหัวของจอเจไม่ใช่เครื่องหัวหรอก เครื่องประดับทุกอย่างเลยกำไลแว่นตรงแว่นตาเครื่องหัวอยู่ในนี้หมดเลย ตอนนี้เรามีอะไรที่มันชมพูชมพูทองทองเราเอามายำรวมกันไว้ก่อนทำไปก่อนเดี๋ยวมันก็สวยเอง มันก็แอบเครียดนะ คือเราอยากได้อันนั้นมาทำชุด แต่คอนเซปต์ของเรามันคือห้ามใช้เงินไง เราก็ซื้อไม่ได้ เราก็ต้องใช้ของเก่าที่มี อันเนี้ยคริสตัลเซตสีเขียวเนี้ยก็เป็นคริสตัลที่จอเจซื้อมาปักชุดราตรีนะทุกคน แล้วมันก็เหลืออยู่ จอเจก็เลยเอามา ตกแต่งในชุดชุดนี้ด้วย ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาฉันทำชุดอะฉันพยายามที่จะโยงทุกอย่างให้มันเชื่อมกันหมด อย่างน้อยไม่มีใครรู้หรอกแต่เราก็รู้เองว่าอ๋ออันเนี้ยมันโยงมาจากอันนี้นะ เนี่ยเหมือนกำไลอันเนี้ยข้างในมันจะเป็นดอกบัวนะทุกคน ซึ่งดอกบัวก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่กำเนิดนาจาเหมือนกัน เพราะตามตำนานน่ะ นาจาไปเกิดบนสวรรค์นะถูกชุบชีวิตมาด้วยดอกบัว ก็คือเอาส่วนต่างๆของดอกบัวนั่นแหละมาชุบชีวิต มันมี story มีเรื่องราวนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆจะทำก็ทำเด้อ มันเครียดที่อาจจะมีของไม่ครบ แต่มันสะใจที่ได้ใช้ของเก่านะเธอ แค่ตัดชุดอันเนี้ย ผ้าเกือบหมดแล้วนะในกระสอบในถุงที่เราเอามาตัดตอนแรกอะเย้กำไลของเราก็เสร็จแล้วอุ้ยนาจาสุดๆ นาจามาแล้ว ชุดนาจาของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องหัวแล้วก็กำไลส่วนอันนี้ก็จะเป็น prop แล้วก็ชุดของเราสำหรับ challenge ในครั้งนี้ก็ complete นะคะทุกคนจอเจไม่ได้เสียตังค์ซื้ออะไรเลย ใช้ของเก่าที่มีอยู่ ชุดนี้อ่ะมันดีที่สุดของมันเท่าที่มันจะเป็นได้แล้ว มันมีความยากทุกส่วนจอเจเจอปัญหาทุกครั้งที่ทำชุดเลย ปัญหาหลักๆที่เจอเรื่องของผ้าผืนที่ความยาวเยอะสุดอะก็คืออันนี้สีชมพูอันนี้ และจอเจเอามาตัดในส่วนของกางเกง และส่วนที่เหลือมันเหลือแค่แบบชิ้นเล็กชิ้นน้อย จอเจต้องพยายามแบ่งสรรปันส่วนแต่ละอย่างให้มันออกมาเป็น ทั้งชุดแบบนี้ มันก็มีความยากนั่นแหละ แต่ฉันก็สามารถทำได้จน complete ภูมิใจมากๆ ไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้ ตอนที่ทำช่วงแรกๆก็เครียดอยู่ เพราะแต่ละอย่างมันเหมือนมันไม่พร้อมอะแต่พอทำออกมาแล้วก็ดูเหมือนพร้อมทุกอย่าง ในเมื่อชุดเราเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของก่อนวันนี้ไปแล้วจ้า bye